ตั้งครรภ์ในไตรมาสที่ 2 คุณแม่จะพบกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆ มากมาย เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ได้สัมผัสถึงมิติของการเป็นคนท้องอย่างจริงจัง เริ่มตั้งแต่อาการวิงเวียนศีรษะ จนไปถึงขนาดท้องที่กำลังเริ่มโตทีละนิดจนสังเกตได้ และทารกในครรภ์ก็มีพัฒนาการที่เพิ่มมากขึ้นทุกวัน และเรื่องของการดูแลอาหารและสุขภาพของคุณแม่ตั้งครรภ์ในไตรมาสนี้ก็สำคัญ จะมีความสำคัญยังไงบ้างนั้น ไปฟังกันเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปฟัง อยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อาหาร คุณแม่ตั้งครรภ์ในไตรมาสที่ 2 นี้ ควรรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ อาจมีอาหารทุกประเภทใน 1 มื้อ หรือประเภทใดประเภทหนึ่งสลับกับมื้ออื่น แต่เมื่อรวม 5-6 มื้อในแต่ละวัน ต้องรับประทานให้ได้ครบทุกประเภท ไม่ควรรับประทานอาหารประเภทแป้ง น้ำตาล และไขมันมากเกินไป เพราะในช่วงตั้งครรภ์ร่างกายไม่ต้องการอาหารประเภทแป้ง และน้ำตาลเพิ่ม แต่ต้องการเฉพาะโปรตีนที่เพิ่มขึ้น เน้นการทานผัก ผลไม้ อาหารที่มีกากใยสูง และคุณแม่ก็ควรที่จะทานอาหารที่มีธาตุเหล็ก จะมีในไข่แดง ตับ ผักใบเขียว ช่วยให้การสร้างเมล็ดเลือดแดงให้มีมากพอที่จะลำเลียงออกซิเจนจากเลือดแม่ไปสู่ลูก และแคลเซียม ซึ่งช่วยให้ในการสร้างกระดูกและฟันของลูก ออกกำลังกายเป็นประโยชน์ต่อแม่ตั้งครรภ์ เพราะจะทำให้ร่างกายแข็งแรง ระบบย่อยทำงานได้ดี ท้องไม่ผูก นอนหลับสบาย และควรออกกำลังกายที่ไม่หักโหม หรือใช้ความอดทนมากเกินไป เช่น เดินวันละ 10-20 นาที ท่านอนจะช่วยบรรเทาอาการปวดหลังที่เกิดขึ้นในขณะตั้งครรภ์ ท่านอนควรตะแคงซ้าย ตะแคงขวา หรือนอนหงายสลับกัน เพื่อลดจุดกดทับของร่างกาย โดยอาจมีหมอนรองรับขาให้สูงขึ้น เพื่อลดอาการบวมของขาที่เกิดจากกิจกรรมระหว่างวัน